นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ ทนไม่ได้หรอกอย่างนี้กูอยู่ไม่ได้แน่
ไม่ไหวเพ่นผ้าทำไม
ต้องหาอะไรทำ
เดินเพ่นผ้าทำไม
ไม่ไม่ไหวแล้ว
ก่อไว้ก่อน
ผมไม่ไหวแล้ว
หลวงคอต้องหลวงคออ้วกเออแป๊บนึง
บ้านนอกบ้านนาฝุ่นกันเยอะอย่างนี้แหละรถมันวิ่งกันเยอะมันไม่เกรงใจกันหรอกเอ้าไอ้หนุ่มหนาวเหรอบ้านนอกอารมณ์มันแรง กินเข้าไปเยอะดิลืมไป การรีดผ้าเนี่ยน้ำมันต้องฉีดชุ่มๆเหมือนตั๊กแตนทอดเพื่อจะมีกีบงงสวยงามสง่าหน้าไฟ เอ้าไอ้หนุ่มอยากรีดสูตรไหมนะถ้าอยากรีดถอดแฝงไว้ตรงเสาเลยเดี๋ยวกูรีดให้
น้ำบ้วนปากเออถือก่อน
การเย็บจักรน่ะไม่ใช่ผู้หญิงเย็บเป็นอย่างเดียวเราก็เย็บได้ไม่ว่าจะปะจะชุนหรือจะนาวอะไรเนี่ยสบายมากฉันโตในโรงงานไฮโทเลเทโทรอน
บ้วนปากบ้วนปาก
โอ้ยสัตว์ล่อมือเขาแล้ว เฮ้ยตายแล้ว ไม่เป็นไรเลือดไหลนิดเดียวเอง เฮ้ย เลือดขนาดนี้กูต้องถูบ้านอีกแล้ว
บ้วนอีกบ้วนอีกบ้วนอีก
การถูบ้านเนี่ยน้ำเนี่ยไม่ต้องไป